ลแม็กซ์ของกฎหมายแต่ละข้อ ข้อที่ 2 ปี 68 เป็นปีที่ศาลรัฐธรรมนูญจะต้องตัดสินและวินิจฉัย เพราะไคลแม็กซ์มาถึงแล้ว นั่นคือคดีอันพายที่ดินอันพาย อันพายกระทรวงมหาดไทยจะรู้4รู้8จะสละแอดอะไรก็ช่างแม่งกระทรวงมหาดไทย แต่ศาลเคยบอกแล้วว่าที่ดินวัด แต่กฤษฎีกาเคยบอกแล้วว่าที่ดินวัดต้องคืนวัด แต่อีนายกเนี่ย ถือครอบครองที่ดินวัดมา จนกระทั่งมาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วโอนให้แม่ แปลว่าไอ้ที่มึงถือครองมาตลอดมึงไม่สุจริต เพราะศาลบอกให้มึงคืนวัดมึงก็ไม่คืนกฤษฎีกาบอกให้คืนก็ไม่คืน เพราะฉะนั้นแปลว่าพฤติการไม่สุจริตทุจริตมาโดยตลอด แล้วจึงไม่ตรงปกของรัฐธรรมนูญมาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ มีคนร้องเรื่องนี้ไว้แล้ว และล่าสุดปรากฏว่ากรณีที่กระทรวงมหาดไทย จะต้องยกเลิกคำสั่งที่บอกว่าอีที่ดินเนี้ยเป็นที่ดินของอันพาย ไม่ต้องให้วัดเนี่ยอีน่าต้องเพิกถอน แม้ว่าชาดาจะเซ็นหรือไม่เซ็นแม้ว่าปลัดกระทรวงมหาดไทยจะเซ็นไม่เซ็นแม้ว่ามันจะอึมครึมที่กรมการที่ดิน หรือใดๆก็ตามแต่มึงจะพูดสี่พูดแปดมึงจะพูดแม่งอะไรช่างมึงเถอะข้าราชการกระทรวงมหาดไทยช่างพ่อมึงเถอะ แต่ศาลบอกว่ามึงต้องคืน ส่วนกระทรวงมหาดไทยมึงจะอะไรมึงอยากติดคุกก็เรื่องของมึงค่ะ กระทรวงมหาดไทยปลัดอยากติดคุกเรื่องของปลัดรองปลัดอยากติดคุกเรื่องของรองปลัดอธิบดีกรมที่ดินอยากติดคุกเรื่องของมึง เพราะกระทรวงมหาดไทยเคยมีอดีตรองปลัดติดคุกมาแล้ว รองปลัดหัวขาวๆออกมาแล้วเป็นบ้าเลยจำได้ไหม นั่นแหละ นั่นแหละคนนั้นแหละอดีตรองปลัดกระทรวงมหาดไทยที่เป็นคนทำเรื่องที่ดินอันพาย นั่นแหละ ติดคุก2 ปีครึ่ง ออกมาแล้วเป็นถึงตึงเลย เพราะฉะนั้นอธิบดีกรมที่ดิน รองปลัดปลัดกระทรวงมหาดไทย ในยุคปัจจุบันนี้ จะอมสี่อมแปดจะไม่รู้สี่ไม่รู้แปดสระแอดอะไรก็ไม่รู้ไม่พูดไม่อะไรก็แล้วแต่มึงมึงจะไม่พูดอะไรปล่อยพวกคุณจะปล่อยพวกท่านเลย ปล่อยพวกท่านเลยจะพูดอะไรไม่พูดอะไรปล่อยพวกท่านเลย แต่ศาลบอกแล้วว่านี่ที่ดินวัด กฤษฎีกาก็บอกนี่ที่ดินวัดต้องคืน เพราะฉะนั้นแปลว่าตลอดเวลาที่อีตุ้งติ้งไม่คืน พอไม่คืนปุ๊บอีกวันหนึ่งกำลังจะไปเป็นนายกวันพรุ่งนี้โอนให้แม่ แปลว่าคุณสมบัติไม่ครบตั้งแต่ต้นในการมาเป็นเสนาบดีหรือนายกรัฐมนตรีแปลว่าต้องถูกปลดออกจากการเป็นนายกค่ะ ต่อไป ถ้าไม่โดนเรื่องนี้โดนเรื่องไหนอีกดร.มาริกาโดนเรื่องการแต่งตั้งใครที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี แต่งตั้งสองคน หมอเลียบสุรพงษ์ติดคุกมาแล้วหลายปี แต่งตั้งอีเต้นใสเกือก ซึ่งติดคุกมาแล้วหลายปี ปรากฏว่านายกเซ็นเอง และแต่งตั้งอีสองคนนี้เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ปรากฏว่าแดกเงิน ถึงแม้ว่าไม่ได้กินเงินเดือนหลวง แต่แดกกาแฟหลวง ใช้งบหลวงในการประชุม ใช้ไฟหลวง ใช้ห้องประชุมหลวง ทั้งหมดนั้นเท่ากับผิดจริยธรรม ดังนั้นเป็นแบบเดียวกันกับที่เศรษฐีทวีไส้ตั้งไอ้พิชิตชื่นใจอ่ะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องโดนอปหิออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทั้งหมดไทม์ไลน์มันคือปีนี้ ทั้งหมดไทม์ไลน์มันคือปีนี้ค่ะ ปี 68 ค่ะ เพราะมันสิ้นสุดไทม์ไลน์ทางเลือกของมันแล้วค่ะ มันออกได้แค่ผิดกับไม่ผิด ออกทางซ้ายคือผิด ออกทางขวาคือไม่ผิด มึงจะออกทางไหนแค่นั้น ทั้งหมดอยู่ที่กระบวนการยุติธรรมค่ะ และถ้าองค์กรยุติธรรมทำงาน กฎหมายทำงาน กติกาทำงาน ก็ไม่มีใครเป็นใหญ่เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ในประเทศนี้ค่ะ ถ้ากระบวนการยุติธรรมทำงาน ถ้าองค์กรอิสระทำงาน ถ้ากฎหมายมันทำงาน ถ้ากลไกมันขับเคลื่อน ก็ไม่มีโคตรพ่อโคตรแม่ของใครจะโยนเชือกให้กับใคร มีอิทธิพล มีอหังกา ในการโยนช่อ โยนเชือกไปให้กับใครทั้งสิ้นค่ะ ประเทศไทย ประเทศไทย คุณจะกระทำกับประเทศไทยและคนไทยแบบเดียวกันกับที่พวกคุณทำกับครอบครัวรัตนพันธ์นั่นไม่ได้นะคะ คุณจะมาทำกับประเทศไทย แบบขี้ช่อขี้ช่อแบบเดียวกันกับที่พวกคุณทำกับครอบครัวรัตนพันธ์นั่นไม่ได้ค่ะ ประเทศไทยรวมส้นตีนกัน ทั้งหมด 67 ล้านส้นตีน 167 คูณ 2 ค่ะ แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดแบ่งเป็นอีคอกควายสักประมาณครึ่งหนึ่งก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งค่ะ รวมส้นตีนกันได้เท่านั้นค่ะ แต่ครอบครัวรัตนพันธ์รวมส้นตีนกันได้แค่ไม่กี่ส้นตีนค่ะ เขาจึงมีกำลังที่น้อยในการที่จะต่อสู้กับพวกคุณค่ะ แต่ประชาชนคนไทยจะไม่ยอมให้ความอหังการบ้าระห่ำนั้น มาครอบงำ สร้างอิทธิพลให้ประชาชนคนไทยขนหัวลุกขนหัวพองค่ะ เธอเชื่อไหมคะว่า ถ้าลุงตู่ก็ช่วยประเทศไทยไม่ได้ ถ้าลุงตู่ก็ช่วยพวกกูไม่ได้ ถ้าลุงตู่ก็ช่วยคนไทยไม่ได้ เราก็ไม่ต้องพึ่งลุงตู่ค่ะ ประชาชนทั้งหมดนี่แหละค่ะ คอเอาและพึ่งตัวเอง พึ่งกฎหมายของประเทศชาติค่ะ ถ้าลุงตู่อดีตนายกรัฐมนตรีพึ่งพาไม่ได้ก็ไม่ต้องพึ่งพาค่ะ ก็พึ่งพาส้นตีนประชาชนด้วยกันเองนี่แหละค่ะ เข้าใจที่พูดนี้นะคะ ถ้าลุงตู่หรือพรรคของลุงตู่ จะซุกอยู่ที่ตูดอีตุ้งติ้งต่อไป ถ้าอีลุงพีหรืออีลุงพี่ลุงอะไรขี้หมาอะไรก็ตามก็แต่ จะซุกอยู่ใต้ตูดใต้ปีกของอีตุ้งติ้งสดิ้งสีนี่ต่อไปเรื่องของพวกคุณค่ะ แต่ประเทศไทยประชาชนต้องพึ่งพาตัวเองค่ะ ประชาชนต้องพึ่งพาตัวเองค่ะ และได้ข่าวว่าประชาชนทุกคนตื่นหมดแล้วค่ะ ตื่นตอนไหนตื่นตอนคาสิโนนี่แหละค่ะ แล้วตื่นตอนพรบที่จะไปแก้เพื่อให้บ่อนการพนันออนไลน์ถูกต้องตามกฎหมายนี่แหละค่ะ และนอกจากนั้นยังตื่นเรื่องเกาะกูดอีกค่ะ ประชาชนคนไทยก็ตื่นกันหมดแล้วค่ะ ตื่นทั้งออนไลน์แล้วค่ะ ออนไลน์ที่พ่ออีตุ้งติ้งเพิ่งจะมาไถฟีดดูเมื่อประมาณ 3-4 วันก่อน แล้วก็โยนเชือกให้ชาวบ้านนะคะค่ะ ออนไลน์ยิ่งใหญ่กว่านั้นค่ะ ทุกคนสามารถปราศรัยอยู่หน้าจอได้เลยค่ะ เชิญค่ะ ฉันอยากจะรู้ว่าการแก้ให้พนันออนไลน์ถูกต้องตามกฎหมายกับการออกกฎหมายคาสิโนให้ประเทศไทยเป็นหวยบ่อนซ่อง แหล่งซ่องสุมอบายมุขให้เหมือนกับปอยเปตทำให้ประเทศไทยล้าหลังกลายเป็นแหล่งอบายมุขแบบปอยเปตเหมือนสามเหลี่ยมทองคำเหมือนรัฐโกกั้ง เหมือนชเวโกโก ที่เต็มไปด้วยจีนเทา ประเทศไทยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ดีที่แหลมทองของไทยที่งดงามยิ่งแล้ว มึงกำลังจะแปลงร่างกลายเป็นประเทศชเวโกโก มึงกำลังจะเอาประเทศไทยกลายเป็นชเวโกโก แล้วถ้าเกิดว่าพวกมึงสามารถนำพาประเทศไทยกลายเป็นชเวโกโก โดยที่ไม่มีใครคัดค้านมึงได้ โดยที่ไม่มีใครคัดค้านมึงได้ โดยที่คนคัดค้านนั้นเขาป่วยเขาแก่เขาไม่สนใจ ประชาชนคนไทยนี่แหละค่ะจะรวมส้นตีนกันจัดการมึงเอง เข้าใจที่พูดนะเธอ get ไหมพวกเธอ get ไหมกูจะนั่งพูดอยู่ตรงนี้แหละ กูจะไม่ไปไหน กูจะนั่งพูดอยู่ตรงเนี้ย กูจะนั่งพูดอยู่ตรงเนี้ย และคอยดูนะคะ ระหว่างหวยบ่อนซ่อง ระหว่างการพนันออนไลน์ กับระหว่างยกน่านน้ำเกาะกูดให้กับอีฮุนเซน สามอย่างนี้ กับการเจ๊งบ๊งของตระกูลชินในผืนแผ่นดินนี้อีกรอบหนึ่ง มึงคิดซะว่าอะไรจะเกิดขึ้นก่อนกัน ฉันให้พวกเธอทายว่าอะไรจะเกิดขึ้นก่อนกัน อะไรจะเกิดขึ้นก่อนกันระหว่างความชิบหายของมาดามแพรกับประเทศไทย อะไรจะชิบหายก่อนกัน ระหว่างประเทศไทย ระหว่างมาดามแพรกับประเทศไทยอะไรจะชิบหายก่อนกัน แล้วทีนี้มึงมาดูว่าสิ่งที่ดร.มาริกาซึ่งไม่ใช่หมอดู คาดการณ์ไว้ มึงมาดูว่ามันจะแม่นหรือไม่ มึงมาดูว่ามันจะแม่นไหม มึงคอยดู มึงคอยดู มึงเชื่อกูไหม โอเค